สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ มาเจอกับครูปอนะคะอ่าในวันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียน วิชาแรกที่เราจะเรียนกันให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ อ่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญทางศาสนานะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังหยิบหนังสือเสร็จแล้วเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ ลูกหน้า สามสิบเจ็ด อ่า แล้ว สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาและประเพณีไทยที่ควรรู้นะคะอ่าวันสำคัญของไทยนักเรียนรู้จักไหมลูกอ่ายกตัวอย่างวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ วันมาฆบูชานะคะลูกวันมาฆบูชาจะตรงกับวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสามนะคะลูกเป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน สองพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะคะลูกมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะอ่า อ่าแล้วก็อีกวันหนึ่งวันวิสาขบูชา คือวันนี้นะคะลูกอ่าจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานอ่าส่วนใหญ่ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยอ่า เราก็จะนิยมไปทำไมไปไหนลูกอ่าไปวัดนะคะ เพื่อที่จะทำบุญตักบาตรนะคะ ลูกฟังเทศน์ฟังธรรมใช่ไหมคะลูก ส่วนประเพณีไทยทางศาสนา อ่ายกตัวอย่างเช่นประเพณีไทยของเราก็คือ อ่าวันสงกรานต์วันสงกรานต์แน่ จะตรงกับวันที่ สิบสาม และวันที่ สิบห้า เดือนเมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะลูกอ่าเราก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมลูกอ่าไปวัดทำบุญนะคะ ส่วนอีกวันหนึ่งก็คือวันลอยกระทง วันลอยกระทงก็จะตรงกับวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สิบสอง นะคะลูก อันนี้ก็จะไปวัดทำบุญเหมือนกัน แล้วก็ตอนกลางคืนแล้วก็จะไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมลูกอ่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะอ่าตั้งแต่ได้แก่วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชานะคะลูกอ่า และมีวันอ่าสำคัญตามประเพณีไทย วันสงกรานต์ แล้วก็วันลอยกระทงนะคะ เด็กๆควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันต่างๆนะคะอ่านักเรียนมาดูโจทย์นะคะลูก โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนทำไม ระบายสีรูป อ่าเห็นไหมเป็นคล้ายๆรูปดอกไม้เนาะลูกเนาะอ่าลูกดู นักเรียนเคยเข้าร่วมกิจกรรม อ่ากิจกรรมไหนบ้างอ่ากิจกรรมของไทยอ่าอันไหนบ้างยกตัวอย่างเช่นวันมาฆบูชา ลูกเคยเข้าร่วมไหมคะ อ่าถ้าเคยเข้าร่วมไปวัดไปวาก็ระบายสีเลยวันวิสาขบูชาวันสงกรานต์วันลอยกระทงถ้าลูกเคยเข้าร่วมกิจกรรมก็ให้ระบายสีอ่าดอกไม้นี้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนวิชาที่สองกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนอ่าทำแบบฝึกหัดพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะลูกครูจะให้นักเรียนฝึกการทบทวนนะคะอ่าการเรียนเกี่ยวกับการลบเลขอ่าหลักสิบนะคะเราก็จะเรียนลบเลขหลักสิบทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะคะนักเรียนอ่าเรามาทบทวนกันก่อนว่าลบเลขแนวนอนทำยังไงอ่าที่ครูปอสอนไปสัปดาห์ที่แล้วก็คือ ทำไมลูกลบเลขด้านหลังก่อนด้านหลังมีเลขอะไรบ้างลูกอ่าถ้าเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่คะ หลักหน่วยเนี่ยศูนย์ลบศูนย์อ่าศูนย์ลบศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์เขียนศูนย์ลงไปก่อน สองลบหนึ่งได้เท่าไหร่คะ อ่าสองลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลูกอ่ามีสอง อ่าหักไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือหนึ่ง อ่าคำตอบคือสิบใช่ไหมคะ อ่าต่อไปอ่าทบทวนอีกข้อต่อไปห้าสิบลบยี่สิบลบเลขข้างหลังก่อนก็คือเอาศูนย์ลบเลขศูนย์ข้างหลังนี่ก่อนหลักหน่วยก่อนศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่ ศูนย์ อ่าต่อไปเลขหลักสิบห้าลบสองได้เท่าไหร่คะ อ่ามีห้านิ้วหักออกไปสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือสามอ่าเขียนคำตอบลงไป คำตอบคือสามสิบอ่าต่อไป หลัก หน่วยคืออะไรเจ็ดสิบลบสี่สิบหลักหน่วยคือศูนย์ลบกับศูนย์ อ่า ศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่ ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ ต่อไปเจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่มีเจ็ดลบออกไปสี่หนึ่งสองสามสี่เหลือกี่นิ้ว เหลือสามอ่าคำตอบก็คือสามสิบ อ่านี่คือการลบเลขแนวนอนนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนลบเลขแนวตั้งกันนะคะ อ่าเมื่อกี้เราเรียนการลบแบบแนวนอนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนการลบแบบแนวตั้งต่อนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น สามสิบลบยี่สิบใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเราต้องลบจากเลขข้างหลังก่อนนะคะ เลขข้างหลังคือเลขอะไรลูกอ่าศูนย์กับศูนย์ใช่ไหมลูกอ่า ศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่ศูนย์ สามลบสองได้เท่าไหร่มีสามหักออกไปสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือหนึ่งอ่าคำตอบคือสิบ นะต่อไปลองมาทำอีกข้อหนึ่งนะ อ่าแปดสิบลบสามสิบลบแนวแนว <coughs> หลักสิบก่อนนะคะลูกอ่าดูซิศูนย์ลบศูนย์เลขข้างหลังก่อนนะศูนย์ แปดลบสามได้เท่าไหร่มีอยู่แปดหักออกไปสามนิ้วหนึ่งสองสามเหลือเท่าไหร่ลูก อ่าเหลือห้า อ่าเหลือห้า เขียนเลขห้าลงไปคำตอบคือ ห้าสิบอ่ามาลองทำอีกสักข้อหนึ่ง อ่าห้าสิบลบสี่สิบเหลือเท่าไหร่อ่าต้องลบเลขข้างหลังก่อนศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่ลูกอ่าได้ศูนย์ ห้าลบสี่ได้เท่าไหร่คะ ห้าลบออกไปสี่หนึ่งสองสามสี่เหลือกี่นิ้ว อ่าเหลือหนึ่ง เขียนคำตอบลงไปเลยสิบอ่าเห็นไหมไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าลูกจะต้องฝึกทบทวนก่อนนะคะอ่าพอเราเรียนทบทวนไปแล้วให้ลูกหยิบหนังสืออ่าพัฒนาคณิตศาสตร์มาเลยค่ะลูก แล้วลูกเปิดไปที่หน้าอ่าหน้าอะไรนะที่เราทำต่อกันเมื่อกี้อะลูก เดี๋ยวนะคะครูปอขอหาก่อนเนาะ อ่าไปที่หน้าสิบหก อ่าลูกไปที่หน้าสิบหกนะ สิบหกอ่าก็ลองทำกันก่อนอ่ะเดี๋ยวลองทำกันสักข้อหนึ่งเนาะอ่า เก้าสิบลบสี่สิบอ่าลบเลขข้างหลังก่อนศูนย์ลบกับศูนย์ได้เท่าไหร่คะศูนย์ เก้าลบสี่ได้เท่าไหร่ลูกมีเก้าลบออกไปสี่หนึ่งสองสามสี่ลบออกไปละเหลือเท่าไหร่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเหลือห้า คำตอบคือห้าสิบ นะทำกันได้ไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยนะลูกลูกต้องไปหัดทั้งหัดลบทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะอ่า ลองทำดูนะคะผิดถูกไม่เป็นไรค่ะแต่ลูกต้องหมั่นทำนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเรียนวิชากิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามนะคะ วันนี้จะมาเจอกับครูปอในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ อ่า เป็นกิจกรรมใบงานเกี่ยวกับอะไรลูกรู้ไหมวันสำคัญทางศาสนาของเรานะคะ วันมาฆบูชาอ่าหรือวันวิสาขบูชานะคะลูก หรือว่าประเพณีไทยก็ยกตัวอย่างเช่นอ่าสงกรานต์นะคะอ่าวันสงกรานต์หรือว่าประเพณีวันลอยกระทงอ่าแต่ทุกงานเนี่ยทุกประเพณีแล้วก็ทุกวันสำคัญทางศาสนาส่วนมากนะคะ ชาวไทยของเราก็จะทำมาทำไมลูก ใช่ทำบุญตักบาตรค่ะทำบุญตักบาตรกันครูปอก็เลยอยากจะให้นักเรียนนะคะ มาระบายสีลูกอ่าการทำบุญตักบาตรกันนะคะ ลูกอันนี้ทำบุญอ่า ถวายอ่า พระอาบน้ำฝนถวายสังฆทานใช่ไหมลูกอ่าถวายเทียนเข้าพรรษา อ่า ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีรูปภาพประเพณีวันสำคัญ ของไทยเรานะคะอ่าระบายสีให้สวยงามนะคะ นักเรียนอันนี้ไม่ยากเลยอ่าขอนักเรียนตั้งใจนะคะอ่าวันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ ชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ตั้งใจเรียนนะอ่าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ